สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอังคารตี้ 9 ธันวาคม 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วันนี้ภาคเหนือก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นตี้นะเจ้า โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 1.1 มิลลิเมตร ตี้อำเภอสะเมิง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และในส่วนสภาพอากาศเจ๊านี้นะเจ้า ภาคเหนือโดยทั่วไปก็มีอากาศเย็นถึงหนาวเจ้า และส่วนบริเวณยอดดอยก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้วัดได้ 6.8 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ต่อไปเฮาก็มาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันนี้กั๋นเจ้า
อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ก็เริ่มจากแผนที่อากาศนะครับ ก็จะมีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับ ก็ได้ปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยตอนบนของเฮานะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือนะครับ มีอากาศเย็นในตอนเจ๊านะครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะลดลงได้แหมสักหน่อยนะครับผม ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ๊านี้นะครับ บางส่วนของบริเวณภาคเหนือนะครับ ก็มีเมฆเกิดขึ้นนะครับ ก็มีเมฆบางส่วนเต้าอั้นนะครับ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีอากาศที่แสงแดดมาค่อนข้างดี ก็จะรู้สึกฮ้อนหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ใต้แสงแดดนะครับ ในส่วนของคาดหมายอุณหภูมินะครับ ภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดก็อยู่ที่ 28 นะครับ ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุดวันพูกนะครับ ก็อยู่ที่ 16 นะครับ ถึง 20 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับ สูงสุดวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 29 นะครับ ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพูกนะครับ ก็อยู่ที่ 16 นะครับ ถึง 23 องศาเซลเซียส ในส่วนของอุณหภูมิยอดดอยนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ โดยต่ำสุดเจ๊านี้ก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับ 6 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอ่างขางนะครับ กับกิ่วแม่ปานก็อยู่ที่ 9 ถึง 10 องศาเซลเซียสนะครับ
และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็น และจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้าดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็นลง รวมทั้งระมัดระวังอันตรายตี้อาจจะเกิดจากอัคคีภัยในสภาพอากาศตี้แห้ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนก็กำลังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศเจ้า สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน